วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำน้ำตกหมูนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเราก็รวนให้มันร้อนๆก่อนนะครับมันจะติดแซ่บขั้นตอนต่อมาเราก็ปาดแป้งนัวลงไป แล้วก็เทลงไปเลยทีนี้
หลายแซ่บหลาย
โอ้ตัว ปาด แล้วก็ใส่รสดีลงไปอีกทีนี่ แหมมาเนี่ยก็คนนี่มันเข้ากันโอ้ยเนาะเสร็จแล้วก็เบาแก๊สลงไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ยกมาพักทิ้งไว้ก่อนสักแป๊บนึงให้มันเย็นๆหน่อยนึงต่อมาแล้วก็ใส่หอมแดงลงไปซอยไปแล้วนะครับ หวยลงไปเลยแล้วก็คนให้มันเข้ากันเนี่ยมันจะติดแซ่บแล้วก็เทข้าวคั่วลงไป มันจะสีหอมนะครับพี่น้องเลย แล้วก็ตักบักพริกลงไปอยากจะเผ็ดเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปตรงนั้นแหละ ไปเลย ตัวน้ำมะนาวลงไปอีก ตัว ต้นหอมผักชีลงไปเลยซอยไปแล้ว เดี๋ยวคนอีกรอบนึงครับพี่น้องเลย แล้วก็มาชิมอีกรอบนึงทีนี้ เป็นไงครับ
แซ่บ